ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนเยี่ยมซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าเยี่ยมเยี่ยม
เขียวแคปซูลนาโน
เยี่ยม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  เยี่ยมเยี่ยมจริงจริง
ปลอมหลอกลวงแอบอ้างปลอมหลอกลวงแอบอ้างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้ำจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อความถูกต้องตามหลักวิชาการเพื่อหลีกเลี่ยงการลอกเลียนแบบเพื่อหลีกเลี่ยงมิจฉาชีพที่แอบอ้างผลิตภัณฑ์ดังนั้นด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าขอปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและเพิ่มสูตรผลิตภัณฑ์จากซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอ็กต้าเป็นซุปเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสย้ำเป็นซุปเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป และยังคงรูปแบบเดิมที่ด้านหลังฟอยล์ยังเป็นรูปประธานบีมและมาดามเมย์เช่นเคยเพราะนี่คือซุปเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสสารปรับปรุงดิน ปรับปรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุสารอาหารพืชสามารถนำไปใช้ได้อย่างต่อเนื่องพืชจะสมบูรณ์แข็งแรงทำให้ผลผลิตดีขึ้น
ปลูกตะกร้อนมันบ่ได้ผลปานนี้ค่ะก็เลยใส่มาอันใส่อันนี้แหละมันได้ผล
เพราะว่าต้นงามขึ้นดก
ดีค่ะ ปลอดสารพิษ
แต่พอมามาใช้ตัวนี้ฉีดไปสองครั้งพอออกยอดมายอดมันจะใหญ่ อวบ
ประหยัดเยอะเลยครับ
มันดีอ่ะ
อ่า
ปีที่ผ่านมาสิบห้าตัน
ครับ
แต่ปีนี้ผมมั่นใจว่า
สามสิบ
ตันครับ
รู้สึกว่าประหยัดต้นทุนไปตั้งเยอะครับท้าพิสูจน์ได้เลยครับ
ฉีดไปแล้วดูสักสองวันเออเฮ้ยน้องชายบอกว่าทำไมส้มมันเขียวขึ้นขนาดนี้โอ้โหลูกดกมากเลยอาทิตย์หนึ่งเก็บที
ถ้าเป็นพืชปกติแล้วก็เป็นระบบการเกษตรที่เราเคยชินเคยใช้เนาะเราก็จะให้ปุ๋ย ผ่านทางรากแต่พอใช้สาร เสริมสมรรถนะเนี่ยรากก็ยังทำหน้าที่แต่สารนี้พอฉีดผ่านทางใบเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะไปทำให้ใบเนี่ยเอาสารอาหารนี้ไป สังเคราะห์แสงสร้างแป้งสร้างน้ำตาลแล้วก็สร้างผลผลิตก็เท่ากับพืชมีระบบในการที่จะสร้างผลผลิตเนี่ย ทั้งระบบรากและระบบใบ
การทำเกษตรทุกวันเนี่ยเราเราต้องเกื้อกูลกันตอนนี้ของผมเนี่ยกล้าผมยังไม่โตนะครับคนไปขอซื้อกล้าผมเยอะผมไม่มีขายผมก็มาซื้อกล้าทางนี้ไปขาย
เรามั่นใจว่าซุปเปอร์กรีนไม่เป็นอันตรายเราใช้ซุปเปอร์กรีนแล้วก็ผสมหนึ่งเม็ดใส่ขวดนะครับใส่ขวดน้ำดื่มหกร้อยซีซีห้าร้อยซีซีแล้วก็ ผสมน้ำ
ครับ
แล้วก็แช่เอาไปแช่สองคืนเพื่ออะไรครับเพื่อเราป้องกันลาเพื่อเราต้องการเร่งให้มันงอกเร็วขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ต่อเมื่อมันเริ่ม ที่จะแตกใบเป็นสีเขียวเราก็เริ่มฉีดพ่น
และนี่คือการการันตีคุณภาพแบบดั้งเดิมแต่เพิ่มประสิทธิภาพให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมจีวรกิจพลวิเวชวินนะครับและก็พี่น้องคุณเขียวของเรานั่นเองนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้สวนธัญพรจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับสวนธัญพรณบัดนี้ณบัดนี้นะฮะไม่ใช่ดังเฉพาะในประเทศไทยแต่ว่าสวนนี้ได้ดังไปทั่วโลกมีการมาศึกษาดูงานจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศอิสราเอลนะฮะถ้าคุณผู้ชมมองไปด้านหลังนะฮะอินทผลัมตอนนี้เป็นสีทองเหลืองอร่ามนั่นคือเขาเรียกว่าคุณค่าและเม็ดเงินมหาศาลวันนี้เราจะมาคุยกับผู้นำนะฮะที่ใช้หลักทฤษฎีต่างๆในหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ทำเป็นตัวอย่างเป็นสวนต้นอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อที่จะปลดหนี้ชี้ช่องรวยนั่นเองนะครับเราอยู่กับท่านณรงค์คงคำครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนนะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศมาแล้วครับผม ตอนนี้สวนธัญพรโด่งดังไปทั่วโลกใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ ก็มี ต่างชาติเนี่ยเข้ามาดูโดยเฉพาะผู้แทนจากสถานทูตอิสราเอลนะ
ครับ ครับ โอ้
เพิ่งจะมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาดูซึ่งก็ทำสวนที่อิสราเอลเนี่ยเยอะมาก
ครับผม ครับครับ ครับครับ ครับครับ
เยอะมากหลายร้อยไร่นะครับ
ครับผม
ก็มาดูว่าเขาได้ข่าว ว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถปลูกได้นะครับ
ครับครับ
ก็ติดต่อมาที่เกษตรจังหวัดนะครับกรมวิชาการเกษตร
ครับผม ครับครับ
แล้วมาที่เกษตรจังหวัดเนี่ยสองวันนะครับ
อืมครับผม
ที่อุดรธานีของเราสองวัน
ครับ
แล้วไปที่จังหวัดอื่นๆอีกหลายวันนะครับ
ครับครับ
ซึ่งจากการที่เขาตระเวนในเมืองไทยเนี่ยหลายจังหวัดแล้วนะครับ
ครับผม
ก็มาจบที่อุดรเมื่อ ก่อนที่จะเข้ามาสวนเรานะครับก็ประชุมวิชาการเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาแนะนำนะครับว่า
ครับผม อือฮึ ครับ
อินทผลัมเนี่ย
อืม
มันควรจะปลูกอะไรแบบไหนอย่างไรแต่
ครับ
ต่างชาติเองเนี่ยโดยเฉพาะต้นกำเนิดเนี่ยอิสราเอลเนี่ย
ใช่กำลังจะบอกเลย
เขาไม่รู้
อาครับผม
ว่า อินทผลัมเนี่ย
อือฮึ
มันสามารถปลูกในต่างประเทศได้โดยเฉพาะเอเชียของเรา
ครับครับครับ
นะครับ เอเชียของเรา แล้วเขาไม่รู้ว่า
ครับ
อินทผลัมเนี่ย
อะฮะ
เราเอามาพัฒนาพันธุ์จนสามารถกินผลสดได้
อืมครับผม
เมื่อเข้ามาแล้วที่อุดรธานีในวันแรกนะครับก็เรื่องคุยเรื่องวิชาการกัน
ครับ ครับผม
ในวันที่สองลงมาที่สวน
ครับ
เรานะครับเขาก็ตกใจ ว่าเฮ้ยประเทศไทยสามารถปลูกได้ขนาดนี้หรือ
ครับผม
นะครับแปลงที่เขาไปดูมาหลายวันนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยมาสรุปว่าแปลงที่สวนธัญพรของเราเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสวนที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ครับ ครับครับ ครับผม
มีจำนวนต้นพันธุ์ที่มากที่สุด
ครับ
คราวนี้เมื่อเขาไปชิม
อืม
นะครับ ลูกอินทผลัมแล้วเขาก็ตกใจว่าเฮ้ย
ครับ มันทานได้ด้วยเหรอ
มันสามารถ
สุก
ทานได้ตั้งแต่ที่ผลสด
อืม
นะครับ
อืมครับผม
แล้วก็รสชาติหวานซึ่งบ้านเขาทานไม่ได้นะครับสายพันธุ์ของเขาเนี่ยต้องสุก นะครับ
เท่านั้น
สุกแล้ว
ครับ
ต้องเอาไปอบ แห้งก่อน
อืม ครับครับ
ความหวานถึงจะเริ่มเกิดขึ้นที่นั่นนะครับแต่ของเรา
ครับ
คุณจีวรจะเห็นได้ว่าของเราเนี่ยสองสามเดือนแรกเนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มจะหวานแล้ว
อ่า
นะครับ
ครับผม
พอเข้าเดือนที่ห้าซึ่งจะสมบูรณ์ที่สุด
ครับ
นะครับลูกอินทผลัมเนี่ยตั้งแต่เริ่มออกดอก
ครับ
นะครับจนถึงสุกที่ผลสดเนี่ย
อืม ครับผม
ประมาณห้าเดือน
อืมครับผม
ห้าเดือนจะสามารถทานได้เลยนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย จริงๆแล้วของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหลืออบแห้งเลยผลสดเนี่ย
ครับ ก็ขายได้จำหน่ายได้แล้ว
บ้านเรานิยมมากกว่า
อ่า
เพราะว่า อิสราเอลที่มาเนี่ยเขามาดูตลาดในการจะส่งผลอินทผลัมสดไอ้สุกของเขาเนี่ยเข้ามาในบ้านเรา
ครับ อืมครับ
แต่เขา เมื่อมาดูเขาทดสอบตลาดเลยนะเขามองว่า
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะเอเชียเนี่ย
ครับ ครับ
ชอบผลสด มากกว่าผลสุก
ชัดเจน
ครับ
ครับผมนะครับวันนี้นะฮะอย่างที่บอกก็คือเมื่อประมาณมีนาคมเนาะ
ครับ
นะครับเราเคยมาถ่ายทำที่นี่นะครับวันนี้จะเป็นการตอบโจทย์นะครับมาดูซิว่าผลสุกที่บอกว่าหวานจะเป็นอย่างไรและดกจะเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับรอเราอยู่ด้านในใช่ไหมท่านครับผมอ่านะครับวันนี้นะครับผมรับโทรศัพท์เยอะแยะมากมาย
ครับผม ครับ
หนึ่งคำถามก็จะมีว่ากล้าพันธุ์ยังไง
ครับ
เอ๊ะถ้าปลูกแล้ว มีผลผลิตออกมาจะไปจำหน่ายที่ไหนวันนี้รู้คำตอบแน่นอน
ครับผม ครับผม
น่าสนใจครับผม
ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันจะพาดูก่อนนะครับว่า
ครับครับ
จาก ปีก่อนนู้นนะครับ
อ่า
แล้วเมื่อ สองสาม เดือนก่อนที่เรามาแล้วเนี่ย
ครับ
เห็นผลผลิตเป็นอย่างไร
ครับ
แล้วเมื่อเวลาเนี้ยมันสุกแล้วเนี่ย
อือฮึ
ผลผลิตเนี่ย
ครับ
มันหวานจริงไหม
อ่า
สามารถกินได้จริงไหม
น่า
นะครับ เมื่อกินได้แล้วการ
วันนี้
ครับ
จะขยายพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยจะ
ครับ
อืม
ทำอย่างไร
อ่านะครับผม
นะครับ ไอ้ส่วนการบำรุงรักษาเนี่ย
ครับ
เทคนิคมี
อ่านี่ไง
นะครับ
ทุกคนอยากรู้ตรงนี้ครับผม
ต้องมีเทคนิคนะครับ
ครับ
เพราะว่า เอ่อไม่ว่าการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ
ทุกคนทำได้เหมือนกันหมด
ครับ
แต่การจะออกให้เป็นผลผลิตหรือสิ่งที่ดีกว่า
ครับ
ดีกว่าเนี่ยมันต้องมีเทคนิคไม่ต้องมีเคล็ดวิชามีนู่นมีนี่
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่า
แล้วก็
มันเป็นเพราะอะไร
ค่อยเฉลยไปเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับจะไปดูสองส่วนนะครับวันนี้
ครับผม
อ่านะครับเชิญครับทุกคนครับ
นะฮะ
เดี๋ยวเรา
ครับ
ผมอ่า
เชิญเชิญชวนไปชิม
ครับผม น่านะครับวัน
อ่า
ครับผม
นี้อาจารย์ชวดลนะครับที่ปรึกษาแล้วก็น้าหมูมาด้วยนะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
พี่แนนครับเชิญครับผมอ่าป่าเดี๋ยวเดินไปคุยกันไปครับผม
ครับผม ครับ ก่อนจะเก็บเกี่ยวสักประมาณสองเดือนเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เราจะเริ่มห่อแล้ว
ครับครับ ครับ
ไม่งั้นผิวมันจะไม่สวย
อืมครับผม
นะครับ ผิวจะไม่สวย อินทผลัมเนี่ย
ครับ
พวกมดพวกอะไรมันชอบ
อ่าฮะ อ่าครับมันมีความหวานใช่ไหมท่าน
นะครับ มันมีความหวาน
ครับครับ
นะฮะ
ศัตรูของมันจริงๆแล้วคืออะไรฮะ
ศัตรูของลูก
ครับของลูก
ครับ
อินทผลัมเนี่ย
ครับ
อือฮึ
ก็จะประเภท หนู
อ่า
กระแตกระรอก
อ่าอ่า
ครับ
นะครับ
โอ้โหมาครบเซตเลย
ส่วนใหญ่พวกนี้ฮะ
อืม
ส่วนใหญ่พวกนี้
ครับผม อ่าตอนนี้เดินผ่านครับนี่ฮะดูฮะพวกเราว้าวว้าวว้าวอ้าวเอาลุยลุยลุย
ครับ
ขออนุญาตนะครับท่านต้นแรกก่อนนะอ่ามาดูฮะนี่ฮะต้นนี้ครั้งที่แล้วที่เรามาถ่ายนะตอนนี้ฮะเป็นเขาเรียกว่าสุกงามเหลืองอร่ามแล้วนะครับผม
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ครับ
ตอนนี้กิโลละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
ก็ส่งอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทครับ
โอ้โหฮะโลละห้าร้อยบาท
ครับ
นะครับผมนี่ฮะมาดูฮะนี่ฮะ
ครับ
นี่คือผลสุกแล้วใช่ไหมครับพร้อมที่จะ
ครับผม
ออกสู่ตลาดนะครับแต่ว่าสังเกตว่าตรงนี้ก็จะมีถุงเพื่อที่จะกันแมลงใช่ไหมหรือกันฝนครับท่าน
ครับ คืออันนี้เราสองสามเรื่องที่ต้องต้องทำนะฮะ
ครับครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม
ก่อนที่จะสุกเนี่ยเราจะ
ครับ
คุมไว้นะครับ
อืม อ่าครับผม
การคุมเนี่ย ถุงเนี่ย จะเป็นถุงที่พิเศษ
ครับ
นะครับ
อืมอืม
สามารถที่จะกันฝน
กันฝนไหมท่าน
อ๋
ได้
อ๋
นะครับความชื้น
อครับผม
อครับ
ได้นะครับ
ครับผม
กันความร้อน
ครับ
ครับครับ
ได้นะครับ
อ๋อ
โอ้ย
พวกแมลงต่างๆเนี่ยที่มันจะลงมาเนี่ยนะครับ
ครับผม อ่าฮะ ครับครับ
มันก็จะติดนะครับ
อืม
ก็ต้อง กันไว้นะครับ
กระดาษอย่างนี้ท่านเรียกว่ากระดาษอะไรฮะท่าน
ครับครับ
จริงๆเนี่ยเป็น
มีจำหน่ายตามท้องตลาดหรือไม่
เป็นกระดาษที่ห่อผลไม้โดยตรง
นะครับ
นะครับ
อ๋อ
ที่ที่ใช้ห่ออ่าครับผมห่อกล้วยอะไร
เหมือนที่เขาห่อกล้วยห่ออะไรพวกนี้นะครับ
ครับผมครับผม
ต่างๆที่เราไปที่
นะครับห่อผลไม้
นะครับที่
เออคุณ
นะครับ
ธัญบุรีครับผม
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เมื่อเราห่อแล้วเนี่ยผิวเนี่ยมันจะสวย
ครับครับ โอ้สวยไหมฮะคุณผู้
ครับ
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นว่าไอ้ที่ไม่สวยก็มีเพราะเราต้อง
ชมฮะเนี่ยสวยมาก อ่าอ่าครับผม
ต้องการความแตกต่าง
ครับ
ผมบอกแล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
อือฮึอือฮึ
เราทำให้เป็นศูนย์เรียนรู้
ครับอืม
ครับครับ
ปีนี้ จะเป็นปีสุดท้าย
ครับ
อืม
ที่จะเป็นบทสรุป
อืม
ครับ
เพราะว่าออกผลมาสามปีแล้ว
อืมชัดเจนมากนะครับผม
ปีนี้จะเป็นบทสรุปว่า
ครับ
เราจะทำอะไรอย่างไร
ครับผม
ลูก
ครับ
นะครับปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่ลูกไซส์ขนาดนี้
ครับ
อืม
ปีหน้าจะใหญ่กว่านี้
นั่นอ่านะครั้บผม
โอ ต้น
นะครับ
นะครับนี่คือเอ่อ
ต้นที่เราเห็นนี้ท่านกี่ปีฮะอายุกี่ปีครับ
ครับผม
อันนี้ปีที่สี่ครับเข้าปีที่ห้า
โอ้ปีที่สี่เข้าปี
ครับครับ
นะครับ
ที่ห้าแล้ว
ก็คือประมาณสองปีนะที่เรามาตามน้ำหมูเนาะ
ผล ครับ
ครับ
อ่าครับผม
ผลผลิตนี่ให้ตั้งแต่ปีไหนฮะท่าน
ผลผลิต อินทผลัมจริงๆเนี่ยออกลูกเนี่ยคล้ายๆมะพร้าว
อืม
ครับ
คล้ายๆปาล์มนี่แหละฮะ
ครับครับ
อืม
ประมาณสามปี ถึงสี่ปี
ครับ
จะให้ผลผลิต
ครับ
ครับโดยทั่วไป
แต่ว่า ใช่โดยทั่วไปแต่ว่าที่นี่ปลูก
ครับ แต่ของท่าน
ประมาณสองปีครึ่ง
อือหือนะฮะชัดเจนฮะ
โอ้ สองปีนะครับโอ้โหได้ผลผลิต
ครับ
ดูอันนี้ประมาณกี่โลครับท่าน
แล้ว เออ
น่าจะได้ประมาณห้าโลได้เนาะ
อันนี้ประมาณห้าโล
ห้าโลก็ประมาณ
ครับผม
โอ้
สองพันห้าร้อย บาท
ครับ
โอ้โหนะฮะชิมได้ไหมครับโอ้โหขอบพระคุณครับ
แค่นี้แค่สองแค่สองช่อเองนะ
ครับผม ครับครับ
เดี๋ยวนะท่านขอได้ขอ
น้ำหนัก
ดูน้ำหนักดูน้ำหนัก
อนุญาตนับ
อุ้ย
นับช่อแรก
น้ำหนัก
เท่าไหร่โล
เกือบเกือบเกือบโลได้
เกือบกิโล
เกือบกิโลได้นี่ห้าร้อยบาทแล้วนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้โหนี่ฮะนี่เกือบห้าร้อยบาทแล้วนะ
ห้าร้อยบาท ไม่ต่ำกว่าแปดขีดแน่นอนเนี่ย
อ่าครับผมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาชิมชิม
มันไม่ใช่แค่ห้าร้อยนะแต่ว่าท่านจำหน่ายผลละ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต อ่ะส่งต่อไปส่งต่อไปเออส่งต่อไปอ่ะชิมสดครับ
ผลละหนึ่งร้อยส่งต่อส่ง ต่อ
อืม อาจารย์ชรวนว่าไง
เยี่ยม
หวานหวานหวานน้ำหมูน้ำหมูหวาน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 ครับทานได้เลยเดี๋ยวท่านพาสุกแล้วครับสุกแล้วครับอ่าด้านนี้ท่านปลูกถั่วอินคาไปด้วยใช่ไหมครับ ทำไมทำไมหรือว่ามันพื้นที่มีประโยชน์ใช้สอยได้ครับท่าน
คือพื้นที่เนี่ยเราพยายามที่จะใช้ประโยชน์ให้เต็มพื้นที่นะครับพยายามทำทุกอย่างในพื้นที่นี้ให้ให้เพิ่มมูลค่ามากที่สุด
ครับผม
ผมเห็นใจนะครับเกษตรกรทั่วไปเนี่ยที่เขาทำสวนเนี่ยนะถ้าเกิดว่าทำไม้เชิงเดี่ยวพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย
ครับครับ
ผลผลิตนะครับกว่าจะรออย่างเช่นถ้าทำยางพารา รอหกปีเจ็ดปี แล้วถามว่าในระหว่างหก เจ็ดปีเนี่ย จะทำอะไรกินให้เกิดประโยชน์
ชัดเจนเมื่อสักครู่นี่เห็นมะนาวเดี๋ยวขากลับเราแวะนิดนึงนะครับยังมีลูกอยู่เลยอ่ะ มะนาวยังออกลูกอยู่เลยอ่ะ
เมื่อกี้ไปไปไปถ่าย
เรียบร้อยแล้ว
ผมว่าผมว่าไอ้เทคนิคคุณเขียวนี่แหละ
นี่
ออกฤทธิ์เกินไปนะ
นะครับท่านบอกว่ามะนาวท่านใช้คุณเขียวแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ออกดอกทั้งปีนี่แสดงว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับ
นี่นี่ไปถ่ายแล้วมีมีออกออกดอกอีกนะท่านที่เก็บไปแล้วอีกหลายรุ่นเลยที่กำลังจะไล่เก็บอีก
โอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้ถือว่าใครที่นะครับอาจจะดูเทปของท่านเทปหนึ่งเทปสองอาจจะเขาเรียกว่าไม่ครอบคลุมวันนี้นะครับทุกคำถามมีคำตอบจากท่านณรงค์แน่นอนฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
โอ้
ว้าวว้าวว้าว
สุดยอด
ขอถ่ายรูปมาได้ไหมเนี่ยโอ้ยพระเจ้าจอดอ่ะท่านณรงค์มาตรงนี้อ่ะตรงนี้ครับอ่ะเข้ามาครับพวกเรา
ลองดูซิว่าต้นนี้
เดี๋ยว
ครับผม
ถ้าถ้าต่ำกว่าสิบกิโลเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็จะเสียชื่อ
เสียชื่อโอ้โห พี่อย่าบังกล้องนะ
สิบโลพี่นันกี่ช่อลองดูซิคร่าว
ๆหนึ่งสอง
อ่ะลองนับดู
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับ
ต้นนี้แปดครับแปดช่อ
ก็ประมาณ
เก้าเก้า
ตีไปหนึ่งร้อยโลคูณห้าร้อยบาทให้ผมสิคะ
โอ้โห สี่หมื่นเดี๋ยว
มันมันสี่หมื่นห้าเออโอ้โหเราได้ผลผลิตแล้วนะครับมาดูวิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ ท่านมีวิธีการคัดอย่างไรคุณผู้ชมดูนะฮะนี่เทปนี้จะเป็นสิ่งที่ใครอยากจะปลูกอินทผลัมคุณจะรู้สู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการจำหน่ายแน่นอนวิธีการดูครับท่านอ่ะเบื้องต้นครับ
การเพาะนะครับหรือการปลูกเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำได้หลายวิธี หลายวิธีนะครับหนึ่ง ก็คือ เพาะเนื้อเยื่อนะครับ
หนึ่งนะครับ
แต่เพาะเนื้อเยื่อเนี่ยเวลานี้ในเมืองไทยเราเนี่ยยังไม่มีแน่นอนแล้วในต่างประเทศเนี่ยนะครับที่ทำเรื่องเพาะเนื้อเยื่ออินทผลัมเนี่ยมีไม่กี่ประเทศนะครับ มีไม่กี่ประเทศเพราะฉะนั้น ไอ้ที่บอกว่าเพาะเนื้อเยื่อในเมืองไทยได้ไม่มีแน่นอนนะครับ
ครับผมตัดไปหนึ่งแล้ว
ยังเหลืออีกสองวิธีนะครับ
เอาละ
วิธีที่สอง
วิธีที่สองวิธีที่สองก็คือการเพาะเม็ด
ครับผม
นะครับ ส่วนวิธีที่ดีที่สุด
ครับ
ใครจะพูดยังไงก็ตามนะครับวิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่สาม
คือ
การแยกหน่อ
นี่ฮะอาการแยกหน่ออ่าแล้วครับคุณผู้ชมนะ
อันนี้คือหน่อมัน
นี่นี่ฮะ
นะครับ
ท่านกำลังบอกว่านี่หน่อนี้สามารถไปเป็นต้นได้เลยใช่ไหมครับท่าน
ถูกต้องครับ
เอาหัวฮะดูนะฮะ
อะไรครับ
โอ้ ว้าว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 โอ้โหตายแล้ว
เพราะว่าลูกของลูก
ครับ
ก็ออกที่เป็นหน่อ จะเหมือนแม่มากที่สุด ไม่มีผิดเพี้ยนดูให้ดีครับ
ครับอ่ะ
ว่าลูกเนี้ย
ครับ
ทรงไหน
อ่าโอเคครับผม
ให้ดูที่ลูกของลูก
เดี๋ยวกล้องไม่เสิร์ชนะโอ้โหไม่ต่างกันเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมครับ
อ่าเดี๋ยวมาเก็บอีกทีฮะอ่าไม่เป็นไร
ลูกใหญ่เหมือนกัน
ครับผม
เห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่บอกว่าการการขยายพันธุ์เนี่ย
ที่ดีที่สุด
สามวิธี
ครับ
วิธีที่ดีที่สุดคือแยกหน่อนะครับ
ถ้าอย่างนั้นต้นของสวนของท่านก็จะแปลว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างต้นนี้ก็แยกได้ห้าหน่อ
ครับผม
โอ้โหครับคุณผู้ชมฮะ
และจะจะแยกได้เมื่อไหร่ฮะท่าน
ที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ลูกมันเนี่ยนะครับ
ครับ
เริ่มมีลูกอีกก็คือหลานของไอ้ต้นนี้
มีเหลนอีกเหรอฮะ
แตกหน่อมาเห็นไหม
โอ้ฮะ
อันนี้คือการเจริญเติบโตของของอินทผลัม
ครับ
นะครับถ้าสมบูรณ์
ครับ
เราสามารถใช้วิธีแยกหน่อได้แต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ต้องต้องอดทนแต่ว่า
คือโดยทั่วไปนะคือมีลูกออกมาแล้วเนี่ยมันจะให้ไม่ให้ผลผลิตนะถูกไหมมันต้องใช้ระยะเวลาแต่ว่า
ดูนะฮะ
อินทผลัมสวนท่านเนี่ยด้วยความสมบูรณ์ของต้นนะครับมันทำให้ลูกที่ออกลูกมาออกหลานด้วย
เขาเรียกว่ายังคงคุณภาพเหมือนต้นแม่
ครับถูกต้อง
ครับผม
นะครับ
แสดงว่าต้นอย่างนี้เนี่ยถ้าถ้าไปแบบว่าไปจำหน่ายนี่สองสามหมื่นได้ไหมครับถ้าเป็นหน่อออกมาอย่างเงี้ยครับ
คือเวลานี้นะครับมีคนมาขอซื้อนะครับ
อือฮึหน่อไซส์นี้อ่ะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
หน่อไซส์นี้ครับ
ไซส์นี้ฮะก็ขายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ครับ
โอ้โห
แต่ว่าเราคงยังไม่ขายเพราะอะไรครับมันออกลูกเห็นไหม
นี่ฮะได้ผลผลิตอีก
ไอเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่า
ครับผม
ปีนี้มันออกเนี่ยเมื่อสักครู่กี่กิโลนะ
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยฮะกิโล
แปดสิบถึงหนึ่งร้อย
ครับ
ถ้าคูณด้วยห้าร้อย
ก็สี่หมื่นห้าพันครับประมาณนั้น
ครับมันมากกว่า
ร้อยโลก็
สามหมื่นห้าพัน
โอ้ใช่ใช่ใช่คือถ้าต้นนี้โตมาปุ๊บก็คูณไปเลยอีกหนึ่งเท่า
ครับ
ก็แสดงว่าต้นนี้ห้าหน่อก็ประมาณห้าร้อยโลโอ้สองแสนห้าหมื่นบาทครับโอ้โหฮะคุณผู้ชมฮะ
คือตรงนี้นี่คือวิธีการ
ครับ
ขยายพันธุ์นะครับแต่วันนี้บ้านเราเนี่ยยังขยายพันธุ์ได้นะครับว่าวิธีการหลักๆก็คือเพาะเม็ดนะครับแต่การเพาะเม็ดเนี่ยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเกษตรกรท่านใดที่สนใจก็ตามนะครับให้ศึกษาให้ดีเขามีสวนไหม
ครับผม
ให้ดูว่าเขามีสวนไหมที่เขาจำหน่าย
ขายตามข้างทางไง
ครับ
อินทผลัมของแท้จากนั่นจากนี่แต่หาสวนไม่เจอ
เพราะเพราะอินทผลัมเนี่ยมีเป็นร้อยสายพันธุ์
ครับ
พันธุ์ที่กินผลสดได้
ครับ
พันธุ์ที่กินผลแห้งนะครับมีเป็นร้อยสายพันธุ์เพราะฉะนั้นมีพันธุ์เดียวที่เหมาะสมกับเมืองไทยที่สุดเพราะฉะนั้นการขยายพันธุ์นะครับก็ไม่ใช่ว่าทุกต้น
ครับ
ที่ออกลูกหรือเราไปซื้อลูกที่ตลาด
ครับ
จะเอาเม็ดไปเพาะแล้วปลูกได้
คิดว่าอย่างนั้น
ไม่ได้ครับ
อ้าวเขาเข้าใจนะโอ้โหฉันจะลงทุนไปซื้อโลละห้าร้อยมาปะเอาวะกินเสร็จปั๊บเพาะไม่ใช่ใช่ไหมครับผิดนะอ่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ไปดูอันนี้คือสายพันธุ์แท้ทรงลูกจะเป็นลักษณะนี้
นี่ฮะ
นะครับ
ทรงสวยฮะคุณผู้ชม
คือสายพันธุ์แท้
ครับผม
ทรงลูกจะเป็นลักษณะนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูอีกที่มันเป็นติดพ่อมากหรือติดแม่มาก
ซุปเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสซุปเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสซุปเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสสารปรับปรุงดินช่วยฟื้นฟูเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพให้กับดินปรับปรุงสภาพดินเสียจากการใช้สารเคมีใช้เป็นหัวเชื้อในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดิน ลดต้นทุนปุ๋ยทุกชนิดใช้ร่วมกับปุ๋ยได้ทุกชนิดเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพสูตรต่างๆ
ปลอดสารพิษพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ลำต้นใหญ่
คือมันประหยัดการต้นทุนที่ว่าไปซื้อปุ๋ยยี่ห้ออื่นประหยัดไปอีกเยอะ
เดี๋ยวเขามาปลูกแล้วเขามาฉีดเนี่ยมันก็บ่ค่อยเหี่ยวบ่อย่างน้ามันแล้วมันก็ขึ้นดี
เขียวฉีดน้ำล้ำต้นค่ะสมานแพ้ได้ดีค่ะ
ก็ว่ามันดีแล้วใส่เขาก็ดีบ่มีเม็ดลีบมีแต่เม็ดตรง
ครับ
แล้วก็งามแดงองตรงเลยเม็ดเขา
แตกกอดีแล้วก็ลำใหญ่น้ำหนักดี
ทีแล้วก็มันก็แตกหน่อแล้วก็มันก็ยาว
ใบใหม่ที่แตกขึ้นมาเนี่ยเขียวเขียวปิดเลยการแตกกอ
ครับ
ยอด
สวยค่ะแจ๋วมากเลย
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดจ้ะว่าแรงขนาดนี้ไม่มีหรอกได้อย่างเงี้ย
สวนส้มแห่งนี้พอมาใช้สารเสริมสมรรถนะมันเห็นได้ชัดเลยครับว่าการเจริญเติบโตปัญหาโรคแล้วก็ความมานะเอาใจใส่ของเจ้าของนะครับทำให้เขาสามารถให้ผลผลิตคุ้มค่าเรายืนยันว่าสมรรถนะของการเพิ่มผลผลิตเนี่ยให้กับพืชเนี่ยมันเห็นชัดเลยครับ
คำพูดของผมมันพูดไปเนี่ยมันคงยากที่จะเชื่อ
ผม
ดูถ้าพูดถึงมะนาวดูดูกิ่งมะนาวผมแล้วกันครับ
นี่
ดูครับต้องบอกอย่างนี้ครับท่านครับถ้าหนึ่งกิ่งเนี่ยครับน้อยกว่ายี่สิบลูกเนี่ยเสียชื่อเขียวหมด
การทำเกษตรทุกวันเนี่ยเราเราต้องเกื้อกูลกันช่วยช่วยเหลือกันในหมู่เกษตรกร
ครับผม
นะครับใครถนัดปลูกปลูกใครถนัดแปรรูปทำ
มะนาวผมปลูกท่านก็ปลูกแต่ผลผลิตท่านไม่พออยู่แล้วท่านไปแปรรูปบ้างอะไรบ้างวันนี้ทั้งหมดเนี่ยท่านบอกขอเทคโอเวอร์ในเรื่องน้ำมะนาวนี่ฮะ
ครับนี่ฮะ
และนี่คือการการันตีคุณภาพแบบดั้งเดิมแต่เพิ่มประสิทธิภาพให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศจงมั่นใจซุปเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสจงมั่นใจซุปเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสชื่อนี้การันตีของแท้แน่นอน
ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนเยี่ยมซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอฟ้าเยี่ยมเยี่ยม
เขียวแคปซูลนาโน
เยี่ยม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  เยี่ยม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 